มื้อนี้สิมาฟังเสียงน้องธิดาลาว เพิ่นสิร้องเพลงออกจากใจให้ฟังค่ะพี่น้อง คืออ้อมกอดออนไลน์ อีหล่ากำลังเต็มที่เลยค่ะ อ้า ร้องสู่พ่อสู่แม่พี่น้องเราฟังเบิ่งดู ที่ว่าอีหล่าร้องเพลงนี้แล้วสิเศร้าส่ำใด แทนความขอบคุณของพ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้กับบ้านศรีวิไลจ้า
กำลังลอยคอน้ำตา ดิ้นตายว่ายเข้าหาฝั่ง แต่มองยังไม่เห็นทาง หาฝั่งไม่เจอสักที เพื่อนคบก็หลบหนีหาย เดียวดายมันญาติบ่มี
โอ๊ย
แรงใจท้อลงทุกที สิ้นหวังกลางบ่อน้ำตา แต่แล้วมีใครที่ไหน บนโลกออนไลน์คนหนึ่ง ยื่นมือลงมาช่วยดึง ในวันเริ่มหมดแรงล้า ไม่เคยได้รู้จักกัน ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้า ฝากกอดกับสายลมมา ทำให้น้ำตาแห้งหาย น้ำใจ งดงามเกินคำขอบคุณ อ้อมกอดอุ่นๆ ที่ส่งผ่านมาทางออนไลน์ ไม่มีสิ่งไหน ตอบแทน มีเพียงเสียงเพลงแทนใจ ออกจากบ้านศรีวิไล แทนฮักจากใจคืนหา หวังว่าเพลงที่ส่งไป จะตอบแทนน้ำใจถึงบ้าน อาจดูไม่สมดุลกัน กับอ้อมกอดที่ส่งมา แต่คือสิ่งที่มีอยู่ ของคนใกล้จมน้ำตา ขอบคุณน้ำใจ ส่งมา ปลอบขวัญมาทางออนไลน์ขอบคุณค่ะ
คนร้องก็สิไห้พี่น้องพู้นนะ <chuckles> เบิ่งหน้าตาคนร้องเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> คนร้องก็สิไห้แล้ว ผู้ฟังก็สิไห้แล้วพี่น้อง อ้าว เป็นกำลังแรงใจให้บ้านศรีวิไลต่อไป แล้วก็น้องธิดาลาวด้วยจ้า
ค่ะ
อีหล่ามีความรู้สึกจั่งใดร้องเพลงนี้ออกมาลูก
มีความรู้สึกขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เศร้ามากใช่ไหมที่ร้อง
มีความรู้สึก เออ ขอบคุณแล้วก็
อืมอืม
เศร้าค่ะ ซึ้งมีความรู้สึกซึ้งในน้ำใจของ
แน่ๆพ่อๆแม่ๆ
พ่อแม่แม่เอฟ ซี มากค่ะ
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกดีใจที่ตัวเองได้ร้องเพลงนี้นะคะ ถ่ายทอดให้ เออ บ้านศรีวิไลของเรานะคะ
อืม แทนความขอบคุณของทุกคนในบ้านศรีวิไลใช่ไหมคะ
แทนความขอบคุณของทุกคนในบ้านศรีวิไลก็
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องธิดาลาวร้องเพลงนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน้าตาเอา แล้วก็เบิ่งเสียง ฟังเสียงเอา มันช่างเศร้าสร้อยเหลือเกินค่ะพี่น้อง เป็น เป็น เป็นความรู้สึกว่าเศร้าอีหลีค่ะพี่น้อง เศร้ามากๆ เหมือนคนอะไรนะ เหมือนคนจะจมน้ำตายอะไรไม่รู้ อะไรนะ บทเนี่ยมัน
ดินตายไปเขาแต่มองยังไม่เห็นทางหาฟังไม่เพื่อนคบก็หลบหาเด้อ
อืม อืม
อะไรเหมือน
เหมือนอะไรนะ
จะจม
เหมือนคนจะจม
น้ำตา
อ๋อ เศร้าอีหลีค่ะพี่น้อง เพลงนี้ฟังคักคักเด้อ ฟังแล้วกินใจแรง เทิงตาเหลียโตน เป็นความรู้สึกของคน ถ้าแม่น แม่น แม่นอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง คนที่ที่ถูกจมน้ำนี่มันก็บ่ธรรมดา คนสิตายอยู่แล้วแหมเนาะ มะลุบมะโลอยู่แล้วนี่ ยกมือไปแว่ไปแว่อยู่นี่ ถ้ามีคนแล่น แล่นลงไปว่ายน้ำลงไปไปดึงขึ้นมา หรือว่ามีคนเรือผ่านมามาดึงขึ้น โอ้ ก็ส่ำชีวิตใหม่เนาะค่ะพี่น้อง น้องธิดาลาวถ่ายทอดออกมา โอ้ สิม่วนคักค่ะพี่น้อง ถ้ามีดนตรีมีหยังเรียบร้อยเข้าห้องอัดออกมาแล้วก็สิแบบสุดๆเลยค่ะ แทนคำขอบคุณของบ้านศรีวิไลค่ะ ธิดาลาวเป็นคนถ่ายทอดออกมาค่ะ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกหม้องทุกบ่อน ที่หยิบยื่นยื่นมือเข้ามาซอย บ่สิว่าเป็นการซอยทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะ เทิงกำลังแรงใจที่ยื่นเข้ามาให้กับบ้านศรีวิไลเฮา ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยายอรุณตาสมหวัง ตาสมหวังคนเลี้ยงหลานก็บ่มีหยังตอบแทนคือกันล่ะค่ะ มีแต่คำว่าขอบคุณ แล้วก็ยายอรุณกับตาสมหวังมื้อนี้ค่ะเว้ากัน ยายอรุณนี่สิเอาเพลงนี้ออกมาร้องนำคือกันค่ะ สิแกะคือกัน สิร้องม่วนบ่ม่วนก็ตาม แต่ว่าขอให้ร้องได้เนาะธิดา
น่าจะสอนยายลุนร้อง
โอ้ ก็ขอบคุณมากเลย
น้ำใจ
น้ำใจ
งดงามเกินคำขอบคุณ
งดงามเกินคำขอบคุณ
โอ้ มกอดอุ่นๆอ้อม
อ้อมกอดอุ่นๆ อ้อมกอดอุ่นๆ
อ้อมอ้อมอ้อม
อ้อมกอดอุ่นๆ
ที่ส่งผ่าน
ที่ส่งผ่าน
มาทางออนไลน์
ที่ส่งผ่านมาทางออนไลน์ <laughs> มันได้ส่ำนี้เนาะ ยายร้องบ่ได้ม่วนคือหนูเนาะเสียงบ่ได้
พี่รุนได้ไปเล่นเที่ยวน้ำตกด้วยไหมคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกัน ยายอรุณก็ฟังแล้วค่ะ มันมีความประทับใจกินใจหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่ายายก็สิหัดเด้อธิดาเอ้ย แต่ว่าน้องธิดาสิเป็นคนไปอัดแผ่นในห้องเสียงออกมาเนาะค่ะ อัดบันทึกเสียงออกมา นักร้องทุกคนในบ้านศรีวิไลหรือว่าทีมงานบ้านศรีวิไลทุกคนก็สิร้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือกัน ยายอรุณก็สิมาร้องขอบคุณให้พ่อแม่เราฟังคือกันล่ะค่ะ แต่มื้อนี้ แต่ว่าธิดาลาวค่ะ เบิ่งหน้าตาเพิ่นคิดหลายค่ะร้องเพลง ยิ่งเพลงนี้ค่ะ มันเป็นเพลงที่แทนใจของบ้านศรีวิไลให้กับพ่อพ่อแม่แม่เราทุกหม้องทุกบ่อนทุกผู้ทุกคน จั่งใดก็มาเป็นกำลังแรงใจกันต่อไปเด้อค่ะ เข้ามาติดตามหรือมาเบิ่งมามาเบิ่งมาแยงลูกหลานบ้านศรีวิไลต่อไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาฮักมาแพงกันนะคะพี่น้องเนาะ น้องธิดาลาวก็สิเป็นตัวแทน สื่อความหมายความหยังออกมาให้หมดล่ะค่ะ ธิดาลาวศรีวิไลตัวน้อยๆคนนี้ แต่ว่าก็สิมีเพลงหยังก็ล่ะสิเข้าไปอัดนำมื้อนั้น
เขาไม่มาไม่ได้ไปบานสงครามกับความรักค่ะ
อ่า เอา เอาเขาบ่มาหน้าบ่บานนำแหน่ลูกหลา ให้พี่ให้น้องเราฟังนำแหน่
เขาไม่มาใบหน้าไม่บาน เห็นอาการของเราใจคุณ โรคอะไร โรคอะไร ไม่เท่าโรครักคุณ โรคแพ้ไออุ่นไข้หวัดยังเป็น รอง เขาไม่มาใบหน้าไม่เขียน ปีละเดือนสองแก้มไม่พอง ทรมาน เห็นบ้านกระจกไม่มอง แม้เขาในใจไม่อยากติด ลงไป อดใจเอาเด้อเฮานี่ อดใจเอาเด้อเฮานี่ อย่าหนีไกลบ้านแก่ซองคำพูดเขาบ่ดนดอกน้องไปมันสู่ขอแม่นายหล่อหรือหักนางจริงยิ่งคำหวานหวานลงใจหมอยเพื่อเดียวได้ทีมองมนทนบ่ได้ตายแน่พี่